สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Killing Floor นะฮะ ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นคนเดียวฮะ แบบเล่นคนเดียวเลยไม่ใช่ต้องแสดงแทนนะฮะ คราวนี้ผมก็มาเล่นใน map ที่ว่า map เป็น map ของ Resident Evil ภาค1นะฮะ ในไอตอนคฤหาสน์นะครับ ที่ตอนแรกนะฮะโอ้โห มันดังด้วย จิวโลจิวแม่งโลนะ ให้ตายเลย ในมือแม่งโผล่ทุกที่เลยวะ แดกปืนแดกปืนใส่กระสุนโอ้โห มันยอดมากเลยเฟลด้วย สำคัญมากเลยโอเค โอ้ เอาเฮ้ย เปิดดิไม่เปิด พอเราก็เหมือนจะ ได้มีเนื้อเรื่องเลยอะ แบบเหมือนในเกมเจ๊ะนะฮะ แต่เหมือนจะน่ากลัวกว่าเยอะเลย ก็ถือว่าหนุกดีหนุกดีหนุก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  ก็ Killing Floor ก็เป็นเกมที่แบบสนุกสนุกมากฮะ ถ้าเล่นแบบ multiplayer นี่ก็สนุกมากเลยก็เราก็จะเจอซอมบี้อ่ะมันไม่เจอวะ ในเรื่องมันต้องเจอสิ จิว เคนเนตโอ้นี่คือเคนเนตโอ้โหสภาพ ไม่เหลือเขาโคงเขาไม่คนอีกแล้ว จะเดินนี่ใส่แม็กโคตรโหดเลยฮะ เก็บแม็กเก่ามาใส่ใหม่ What is that? เฮ้ยไม่ต้องมา What is that แล้ว เชื่อโอ้ยโดนยิงขาตายกระโหลกเป็ด
Boys, come and find me.
ด่านนี้มันแบบนี้มันไม่มี ร้านพ่อค้านะฮะ เผื่อใครไม่รู้ครับ So back on your โอ้ย โอ้แมนโอ้ อือหือ เอากาไปแดก เราก็ต้องยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอ๋อนี่ไงมันจะมีแบบนี้บอกอยู่คุณก็ไม่ต้องงงนะ มันบอกทางอยู่แล้วแค่ยิงซอมบี้ไปพางนะ โอ้ย grenade ไปแดก อุ้ยเอ้ย น้อยอีตัวล่องหนนะฮะเฮ้ยเชี่ยตกใจมันเลยโอ้โหโอ้โหช็อกช็อกครับช็อกครับ ขอโทษที่พูดคำหยาบนะมันตกใจจริงมันไม่ไหว โอ้ย ห้องไหนวะห้องไหนวะ ห้องไหนวะ ห้องไหนวะห้องไหนวะห้องไหนวะ ไปห้องไหนวะ แต่ว่าแบบนี้ของเก็บเยอะมากเลยนะของเก็บเยอะมากจริงๆ คุณไม่ต้องบอกออกไปตะเวนหาของอะไรมันก็เจอได้แล้ว มาให้ไปทางไหนวะ ปัญหามาก ปัญหามากเลยพวกมึง เอาลูกปืนไปแดกอีอ้วนนะฮะ เชื่อแล้วระบบแดก บึ้มไป อ๋อตันเลยตู โอ้โอ้ วาย อย่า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  นี่สโลโหมดเว้ย ไม่ไปทางไหนปะ
Watch that bloody great knife.
ทางไหนวะ โอ้ยระวังหลังระวังหลัง
Yeah, but where the hell is she?
นมแตกไปครับนมแตกไป ดีมาก จะเล่นจบไหมวะเนี่ย มันไปทางไหนยังไม่รู้เลยอ้าวประตูเปิดแล้วเหรอวะ อีหอยหล่อเด้ เก็บของ เฮ้ย
Oh, bloody hell, they hot too.
อ้าวเชียแล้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 ว อย่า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 อ้าอย่าแดกกู no มันยังไม่ตายอ่ะ กระสุนมีไม่จำกัดจากพี่น้องชาวไทยอ่ะ มันก็ถ้าเล่นหลายคนก็จะหนุกดีนะนี่คนเดียวไม่น่ากลัว อ้าวประตูเปิดได้เหรอ ไม่ออกปิดด้วย ยิงหายิงแม่งปิดประตู เปิดให้กูเฮ้ย ปิดไป โอ้ ไปไม่ได้นะ ปิดประตูไม่ได้ด้วยโอ้ยเจริญพรละ อย่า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  อย่านะ บอกว่าอย่านะบอกว่าอย่านะรู้ไหมบอกว่าอย่าก็อย่านะเข้าใจไหม บึ้มบึ้มดิบึ้มบึ้มบึ้ม มาบึ้มเสร็จกูทำไม ไอ้อ้วนไอ้อ้วน อยู่ตัวเองไงว่าหิวไม่เป็น โอ้ เปิดประตูสีฟ้า ถึงก็หมดแล้วเอาคลิปหายแล้วครับ อ่ะเนี่ย ไปได้เหรอ โหนี่แบบเล่นแบบ หัวสั้นแล้ว เยอะจริงๆ slow motion นั่นนั่น โอ้ยกระสุนค่อยจะหมดแล้ว อีหัวเละเลยอะ อากาศแรงกว่าเยอะโอ้ยขอโทษนะที่ไม่พูดไม่ค่อยมีเสียงพูดไม่ค่อยรู้เรื่องลิ้นเจ็บลิ้นเจ็บยังไม่หายเลย ร้อนในร้อนในครับโอ้ย ยังไม่ร้อนนะจะร้อนนิ้วแทนละ มันก็ให้กูโก มันก็ให้กูโกมานี่แล้วอ๋อ โอ้ยเพิ่งจะบอกทางให้มาหน่อยโอ้ยไอ้หอยหลอดสอง เย่นั่นนะพวกมึงนี้ เย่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  โอ้ย อ้าว คนเละเลย รู้หมดแล้วเว้ย มันหิวตัวเองไงวะ อ๋อ แวะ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 มั่วตั้งนาน ก็ถ้าใครไม่รู้ก็คือกดเมาส์3นะครับ สรุปว่าต้องไปหา อะไร4อัน10 วินาทีให้เคลียร์ประตู โอเค ได้ปะ นะ ซึ่ง ได้ไหมแต่ว่าอะไรวะ นี่ไง นะซึ่งผมก็เล่นเป็น multiplayer นะแบบเปิดห้องไว้อะใครจะเข้ามาจอยก็ได้ <laughs> ไม่มีใครเข้ามาเลย ปืนนี้แรงเนี่ย ไอพวกต้องหุ่นนี้น่ากลัว ไหนวะ เออ เออ เออยา เออเอ้ยยาไม่ตาย เออ แขนขาดไป อีแน่ หัวกระเด็นไป จะหมดยัง จะหมดเว็บยังวะ จะมาก็ใส่เส้นไอ้ลองหนอะไรยังไงลองหนอะไรยังไง แรงเลยแต่เห็นช้าเย้เว็บคอมพิว ต
I'll tool you up just right.
เคลุยครับ โก้ห้องนี้ โอ้ของบ้านของบ้านเลย มีเกาะด้วย โอ้เยี่ยมมาก นี่มาชิเต้ครับ มาชิเต้ มันกระโหลกไม่เละเลย นะ นะ ทิ้งบุญยังไงทิ้งให้เป็นอีกนะฮะเออจะเลยละ ใส่แม็กซ์ละ เย่ แล้วเก็บแม็กให้หมด ต้องเคลียร์กระสุนให้พร้อม แม่งใหญ่อย่างเงี้ย เฮีย ประตูจะปิดภายใน10 วินาที ผมก็ต้องรีบซื้อของในที่สุด โอ้ร้านค้านะพูดถึงเลยโอ้โห
Shift your asses, guys. Time's getting short.
พูดว่าอะไรวะไม่เรื่อง ค่อยไม่เข้าใจ ค่อยฟังอย่างเดียว แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีใครมาเล่นนะไม่ค่อยมีเลย พังมัน เองเรียกอะไรวะ The end in อะไร fucking night ว้าวจุดจบก็คือคืนที่ เฮียหรือคืนที่แบบ ต้องเอากันอะไรอย่างนี้
That's some good stuff I sold you.
อ้าวเฮ้ยมึง
Put it to good use.
ไม่หานะครับ ปิดประตูอย่างนี้ก็ซวยครับ มาตรงนี้แหละ I'm so hungry คือว่าฉันหิวเหลือเกินอย่างเงี้ย ไม่หานะครับ มันมีเป็นหมื่นแล้ว ไม่หานะครับ โอ้ย จะบอกว่าต้องเจอบอสชิมิ
Watch out for me, boys.
ระเบิดไปกินระเบิดไปกิน Take it shit Take it shit yeah ซ้ำเลยมาเย้ มึงฟังมาเมื่อวานโคตรหา อีกไม่จี้จริงนะเนี่ย ไม่ได้กินข้าวหรอกครับ <laughs> มาทางเดียวก็พอนะอย่ามาหลอยหลังนะอย่ามาเบียดแถวนี้ อะไรพวก
Kill her, quick, before she opens her gob.
เฮ้ย โอ้ยอย่ามาข้างหลังไอ้ว่า ไอ้พวกแมลงไอ้พวกแมลงไอ้พวกเห็บลาหน่อยพวกเหา เออกูขอโทษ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 เมื่อกี้ขอโทษไม่ได้พูดไม่ได้ตั้งใจไม่ได้พูด ไอ้ไซเรนอีไซเรน เชียแล้ว เฮ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย ว่าใส่สุริวะจะลอยคอมาตกเนี่ย แต่พวกเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้เพราะข้าแข็งแกร่ง นี่เห็นไหม อุ้ยอุ้ยยอมแล้วอุ้ยยอมแล้วอุ้ยยอมแล้วอุ้ยเขายอมแล้วเขายอมแล้วเขายอมแล้ว เอ๊ะไม่เห็นจะเจอ ไหนวะเฮ้ย โอ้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  โอ้ในเกมผีแม่ง ไอ้เหี้ยครับเมื่อกี้เราเนี่ย
She's doing my head in.
โอ้โหโอ้โหฟันใหญ่เลย โอ้ยจะคิดหายเหรอ กลัวพอแล้ว พอแล้วกูกลัวแล้ว กูกลัวแล้วกูขอโทษกูกลัวแล้วแกตามมากรีดเลยกูอีก โอ้ยยังเข้ามาขังอีกอะ พอแล้วพอแล้วกลัวแล้ว โอ้ย โอ้ยค่อยกลัวแล้วโอ้ยปล่อยกูไปเถอะ โอ้ยกลัวแล้วโว้ยเอาบไปแดก อีพวกหอยหลามเออ โอ้โหบาน โอ้ยไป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 โอ้ย กูเปิดไม่ได้โอ้ย เฮ้ยโหแม่งล็อกอีก กินหาอะไรฮะ เดี๋ยวบัดชวนไปกินข้าวไม่ใช่ละ เฮ้ย โหมันก็ไม่บอกสักคำเลยเหรอ ร้องแบบแปลกๆว่ะ นี่อีไซเลนฮะอ้าวทำมานี่เหรอ อ้าวอ้าวอ้าว อย่าร้องสิ เอ้ย โอ้ยผี เว้ยอย่ากรีดอ่ะ โอ้ยโอ้ยเราต้องไปใกล้พื้นที่ที่มันจะให้ไปนะ monster ถึงจะลดครับถ้าเราไม่ไปตามที่มันบอกก็มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ โอ้ย โอ้ยมันจะฆ่ากูทั้งเป็นใช่ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอเสีย โอกาสเอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่ากลัวแล้วครับขอโทษขอโทษ เปิดตัวให้กูที มันห้องไหนวะเนี่ย ห้องนี้ปะไม่ใช่ ห้องนี้ก็ไม่ใช่โอ้โหมา บาเลยโอ๊ย โอ๊ยพอแล้ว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 กลัวแล้วพอแล้วกลัวแล้ว เฮ้ยอยู่ตัวเองด่วนเลย ขอขึ้น จะตายแล้วโอ้ยกว่าจะเปิดให้กูมึงเปิดให้กูเถอะกูขอร้องโอ้ยจะตายจะตายจะตาย จะไม่ตายอย่างนี้จะไม่ตายอย่างนี้ ไอ้ประตูไม่เปิดว่า อย่าตายเพราะมึงไง โอ้ยไปละไม่อยู่ละโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มันไม่ได้เราโชว์ความกล้าให้ท่านผู้ชมเห็นไม่ได้อ๋อ กูไม่กล้านะครับ กูจะตายแล้ว โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวอ่ะ โอ้ย โหดจริงอร่อยจริงฮะอ่ะ ก็ โอ้ยขอจบการแค่นี้กันไม่ไหวแล้วหลอน โอ้ยอยู่คนเดียวแล้วมันหลอนๆกันนะฮะ